รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ตำแหน่งครู นางสาวธนพร จันทรโคตร ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนธาตุพนม จังหวัดนครพนม งานสอน ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพฟิสิกส์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติม 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ซ่อมเสริมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมนักเรียน PLC รวม 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เจ้าหน้าที่ห้องเรียนพิเศษ SC เจ้าหน้าที่ห้องเรียนพิเศษ SM 2. กลุ่มบริหารงบประมาณ งานเครือข่ายสารสนเทศ งานรายงานผลการดำเนินงาน 3. งานครูที่ปรึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/4 งานเวรประจำวัน และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำมาจัดทำเป็นสาระการเรียนรู้ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง และนำมาสร้างเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ มีการจัดทำเอกสารประกอบการเรียน สื่อ และนวัตกรรมต่างๆ เช่น เกมการศึกษา PowerPoint ช่อง YouTube เพื่อให้นักเรียนสามารถมาทบทวนความรู้ได้ตลอดเวลา เว็บไซต์ ในรายวิชาฟิสิกส์สำหรับนักเรียนเพื่อมาโหลดเอกสารประกอบการเรียนรู้ และชมวิดีโอ รวมไปถึงทบทวนความรู้ต่างๆ ภายในเว็บไซต์ได้ค่ะ ตัวอย่างผลงานนักเรียน ตัวอย่างการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมการทดลอง การให้นักเรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน สำหรับประเด็นท้าทายในหัวข้อ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ฟิสิกส์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning PBL เรื่องคลื่นแสง สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือ 70 คะแนน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .05 เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมายของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนธาตุพนม พบว่าผู้เรียนร้อยละ 74.29 มีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป จากประเด็นท้าทาย ได้นำมาทำเป็นงานวิจัยในชั้นเรียนในหัวข้อ ผลการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน PBL วิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ฟิสิกส์ เรื่องคลื่นแสงของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ผลการเรียนของนักเรียนตลอดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รับฟังความคิดเห็นของนักเรียน โดยการให้นักเรียน feedback มาถึงตัวคุณครูผู้สอน มีการจัดทำธุรการชั้นเรียน ทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์ เพื่อให้นักเรียนสามารถเช็คดูความคืบหน้าของงานที่ตนเองส่งได้ นอกจากนั้นมีการติดต่อสื่อสารกับนักเรียนโดยใช้ช่องทางสื่อออนไลน์ ทั้ง Facebook และกลุ่ม LINE การออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในที่ปรึกษาครบจำนวน 100% การจัดทำรายงาน SDQ และการประเมินความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ มีการสร้างภาคีเครือข่ายจากการประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ใช้ช่องทางกลุ่ม LINE เพื่อติดต่อข่าวสาร แจ้งข่าวสารจากโรงเรียนถึงผู้ปกครอง 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการเข้าร่วมอบรมสัมมนาทางวิชาการ และการเป็นวิทยากรให้ความรู้กับบุคคลอื่น องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีการจัดทำค่ายวิชาการให้กับนักเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ การจัดทำเว็บไซต์ กลุ่มบริหารงบประมาณ การจัดทำเพจของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมไปถึงการรายงานผลของกลุ่มบริหารงบประมาณ ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในวันสำคัญ เข้าร่วมการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดนครพนม ในงานบุญประเพณีต่างๆ การเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนทั้งในและนอกสถานที่ และผลงานที่ภาคภูมิใจในปีการศึกษาที่ผ่านมา คือ การนำนักเรียนเข้าร่วมงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 7